สวัสดีผู้เล่นชาว Genshin Impact ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปทำ achievement อีกแล้วนะครับผมเป็น achievement ลับนะครับผมที่เมืองอินาซึมะนะครับก็เป็น achievement ง่ายๆนะครับผมแค่เราไปลงดันแล้วไปโดนฟ้าผ่าเออใช่ครับผมลงดันแล้วโดนฟ้าผ่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปพี่ชายเอาน้องหมาไปด้วยไหมก่อนอื่นนะครับผมให้เรา warp มาที่ดันตรงนี้นะครับเป็นดันอ่าของอัพพรสวรรค์นะครับก็หลังจาก warp มาแล้วนะครับผมก็ทำการเข้าไปในดันเลยนะครับเทคนิคก่อนเข้าดันนะครับก็ให้เราเลือกแบบต่ำสุดเลยก็ได้นะแนะนำเป็นต่ำสุดแหละครับผมก็ทำการท้าทาย dungeon ปกตินะครับแต่ว่าจะมีการเหลือมอนไว้สักหนึ่งตัวนะครับ wave แรกนะครับผมก็ทำการจัดการปกตินะครับโอเคส่วน wave นี้ให้เราเหลือไอ้เจ้าตัวนี้ไว้นะไอ้เจ้าตัวถือขวานนะให้เราเหลือตัวนี้ไว้นะที่เหลือจัดการเลยนะครับผมโอเคหมดแล้วแล้วก็ทำการล่อไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมมาตรงคล้ายๆก้อนสายฟ้านะครับแล้วก็รอจังหวะสังเกตว่าขวานนะครับเริ่มมีแสงสายฟ้าแล้วนะรอจังหวะมันโดนฟ้าผ่านะครับผมแล้วก็ให้เราวิ่งไปตอนที่จังหวะมันโดนฟ้าผ่านะมันจะทำการง้างขวานก่อนนะครับโอเคง้างแล้วให้เราวิ่งเข้าไปนะอ่าเนี่ยจะขึ้นแล้วนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมส่วน achievement นี้นะครับก็เป็น achievement ที่เสริมจากฟ้าผ่าในดันเมื่อกี้นะครับผมก็จะเป็นฟ้าผ่าที่ map ปกตินะเราจะเห็นฟ้าผ่าอยู่ด้านหลังผมนะครับเมื่อเราโดนฟ้าผ่าใน map ปกตินะครับเราก็ขึ้น achievement เหมือนกันนะแต่พอดีว่าผมหาจุดที่ฝนตกยากมากเลยนะครับผมเราก็เลยไม่ได้มี achievement ตรงนี้ให้ดูนะครับก็ขึ้น achievement เหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็น achievement คนละตัวกับใน dungeon นะครับผมถ้าใครยังไม่ทำก็มาลองทำกันดูได้นะครับผมก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเป็น achievement ง่ายๆสั้นๆนะครับเผื่อใครยังไม่ได้ทำนะครับก็มาลองทำกันดูได้นะครับส่วนคลิปหน้าผมจะพาไปทำ achievement ลับที่ไหนนะครับก็ฝากกดติดตามผมมาด้วยนะครับผมบ๊ายบาย